คลองเปรมประชากรเป็นลำคลองสายหลัก1ใน9คลองที่ช่วยระบายน้ำในเขตกรุงเทพมหานคร แต่ปัจจุบันมีสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำลำคลองเป็นจำนวนมาก ทำให้การระบายน้ำในคลองไม่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีการทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลลงในคลอง จากปัญหาดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่อาศัยบริเวณริมคลองเปรมประชากร เพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน นำจิตอาสา 904 และประชาชนจิตอาสาลงพื้นที่ทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มาตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบัน โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ก็เลยแบบ พูดไม่ถูก ใช่ค่ะด้วยพระมหากรุณาที่ท่านแบบทรงเป็นห่วงประชาชนยังนึกถึง พวกเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ